ชม ภาพเหตุการณ์ต่อจากนี้ไปนะครับ โซ่เราปลดโซ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปลดโซ่เป็นที่เรียบร้อยจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไหมต้องลองดูนะครับ ตอนนี้ standby นะครับ สั่งแล้วครับ สั่งแล้ว สั่งให้นอนลงครับ ดูอันจกอยู่ เขาจกอยู่นะครับ นี่เอามือเขาเอามือล้วงๆเนี่ยหมายความว่าเขาไม่ยอมนะครับ
ยังไม่ยอม
ใส่ตรงคางใช่ไหมใส่ตรงคู่ขาหรือว่าอะไร
ผมนาผม ทำไมครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็เป็นการย้ายช้าง หลังจากฤดูการ ตกมัน ท่านผู้ชมดู ตรงนี้นะครับ คือเลอะเทอะหมด เพราะคนเข้าใกล้ไม่ได้ ก็ต้องอยู่กับที่อยู่กับเยี่ยวไป แต่อันเนี้ยเขาหายแล้ว เราก็จะเอาเขาออกนะครับ
ถามอาจารย์สิ ต้องถามอาจารย์
ช้างเขาก็ไม่ยอมนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูตรงนี้นะ เขาจะบวมบวมบวมตลอด นะครับ เราก็ต้องถือหอกนะครับ อันนี้ไม่ใช่มาเราจะมาทำร้ายเขาหรือว่าอะไรแต่เป็นการป้องกัน เป็นการป้องกัน นะ เป็นการป้องกัน
ไปเขาก็
อันนี้คือเขามัด
มัดครั้งนี้
มัดท้องไว้ ครับเวลาเป็นอะไรนะเราจะจับเชือกนะครับให้ควานช้างนะจับเชือก เอาดินี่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 
กรอนอยู่ที่ กรอม
ถือหอกไว้นะครับ
สไลด์กรอมสไลด์คลิกมานี่แล้ว
นี่ช้างเชือกนี้เรามาถ่ายปีที่แล้วนะ
เดินยากจะได้รู้
อุ้ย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 
ทุบกำลังเลยเด้อ ทุบกำลังเลยหอกแล้วมาสั่นแท้ไว้เจ้าเลาะงามนะมันไหนบ่
อันนี้ ช่วยกันนะพี่น้องกันหมดนะ
เวลานี่เวลาควานมันหันหลังอย่างไรเจ้า
พี่กล้องจูเซอร์เนี่ย
อันนี้เตรียม คือถ้าเขายึกยักก็ต้อง
มัน
มีบ้างครับ
พันได้นี่
ต้องมีบ้างนะ
มันพันไง
ดูอ่ะนี่ฮะ เข้าใกล้ไม่ได้นะ ดูอะไรเขานะ ช้างตัวนี้ชื่อว่าพายโอเล่นะฮะอายุ20 กว่าปี
เลยสุนี่
ขึ้นคอแล้ว ตอนตกมันนี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับ เข้าใกล้จับไม่ได้เลย
ใช่ยิงไงนะ
ใครจะเติม1%ไหม
ใช่เนื้อใช่เนื้อเอาเรื่องเสื้อมาจะ
ใช่ทำมวยเนี่ยมาพึ่งกับพื้น
ดูครับมัดไว้นะ
ไอ้ออกกว่าไงเนี่ย
ไม่ให้เกิดการสูญเสียเลยครับไม่ให้ทำร้ายเราได้เลย คือถ้ามันสู้ง่ายเหมือนคนนะมันก็จบไปนะครับไม่ต้องมีภาพเหตุการณ์แบบนี้ มาให้ดูนะครับ ก็ถ้าเป็นเหมือนคนนี่ก็เดินไปจบเลย จับเดินไปจบเลย มัดตรงหางออกครับอ้วนเลยเลยเลย โอ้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  ฟาดนี่เจ็บนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่วยป้องกันนะ
เอ้านิ่งเฮา
หน่วยป้องกันนะ
เออเฮานิ่งเฮา
ป้องกันไม่ให้เขาทำร้าย คนโดยรอบได้นะครับ
ซัดบอก
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มีช้างงากันหมดนะ ดูครับดูครับต้องไวนะ
มีอะไรเผื่อไหม
นี่ก็ต้อง ถือหอกไว้ครับ standby เผื่อเขา หันหน้ามา มาทำร้าย ควานเสื้อสีน้ำเงินได้ แล้วก็ผูกโยงกับเสาให้หมดครับค่อยๆปล่อยให้เขาเดินไปผูกนู้นนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องเอารถไถมาดันทำความสะอาด ออกนะครับในเวลานั้นเขาตกมัน3 เดือน
นิ่งเฮา
นี่พยายามตบตูดนะครับเพื่อไม่ให้เขาเสียว
กินไปตรงนั้นจะอีก
อันนี้ผูกที่งาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เขาเนี่ย เขาเรียกว่า ผงกหัวได้ อันนี้ก็ต้องดูนะดูนะดูนะ อาจจะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ครับ ดูเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เทส
เดี๋ยวนะลง
อันนี้ test ดูว่า ช้างนะจำควานได้หรือไม่
ยังยิงกันดี ฮะ ที่เลี้ยงใช่เลย
เลี้ยงใช่แล้ว
เลี้ยงใช่เราเลย เลี้ยงใช่เลยเลี้ยงเทสแล้ว เลี้ยงเทสแล้ว
เหตุการณ์ต่อจากนี้ไปนะครับ อาจจะเกิดความรุนแรงนะครับโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ วิจารณญาณ
กล้วยให้อีกเลย
แก้เชือกแล้ว
โอ้ยบ่ต้องอีจ้าคัน ว่าต้องว่าน่ะไม่อีจ้าซาหม้อสนิทแพ้ไหมแม่ว่ะ
ทุกปีนะครับ ทุกปี อันนี้เป็นปีที่
ปีที่สอง
ปีสองแล้วเนาะไอเล็กเนาะ ปีที่สองแล้วปีแรกมีต้นไม้
ครับปีนี้เรา ดีกว่าปีก่อนครับ
ดีกว่าปีก่อน
เพราะว่าเรามีที่พึ่งเยอะ
ที่พึ่งเยอะ เอาแล้ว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 
ต่อกันไป
เฮ็ดจั่งใดคะนี่มื้อนี้รถไถบ่ รถไถดันลงเลย อันนี้เขาทำการ ทำปม ต้องทำปมไว้ครับ
นี่ครับตอนที่พูดเนี่ยบานเงี้ยเยี่ยวเรียวอ๋อบานแต่ด้วยบานงานบานอาจารย์มุกมาแต่ไรมาแต่ไร บานเด้อบานเด้อ อาจารย์คน บานโมบาน อาจารย์คนกับบานโม ตะโกนตะโกนมากับบานโมบาน
ตรงนี้คือภาพที่บาดใจ
บานเด้อ
ไม่กล้าจับเลยถ้าไม่ใช่อาจารย์ยอง
ที่สุดนะครับ
ยืน
นี่นะครับ
บานเด้อไง
ต้องทำให้ไวนะ
อันนี้ตะไร
ทำให้ไวครับผม
นี่ก็มาตะไรมาเล็กมาเล็กมาไม้บานเด้อนี่มือเราบางปูนอ้อยปุ๊บเนี่ยบาน
อันนี้ขันกี่เดือนแล้วเนี่ย3 เดือน
มันมือมันมือปุ๊บเนี่ยบานนี้ ศึกษาเพื่อได้
อันนี้ก็เตรียมนะครับ เตรียมไม่ให้ ช้างทำอะไร กับ คนข้างล่างได้ครับ
เขามีเรานะแต่ว่าเขายอมแล้วแหละ
เขายอมผมนี่ครับคุณพ่อสมัยครับ ตัวหนึ่งก็ยังอยู่ครับแล้วก็คุณพ่อลุงนวลครับคุณพ่อลุงนวลครับคุณพ่อลุงนวลครับ คุณพ่อเล็กครับผมคุณพ่อลุงนวลครับผมพ่อลุงนวลครับผม ไม่ใช่ลุงขายสเต็กนะครับไม่ใช่ครับลุงขายสเต็กไม่มีครับไม่มีครับที่นี่ไม่มีไม่ได้
นาทีระทึก
เข้าไปหาเขาแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชม
จับได้จริงๆถ้าเรากล้าไหมแค่นั้นเอง
ภาพเหตุการณ์ต่อจากนี้ไปนะครับ โซ่เราปลดโซ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เราเข้ามาดูเลยว่าเอ๊ะเรามานั่งดูทำไม
ปลดโซ่เป็นที่เรียบร้อยจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไหมต้องลองดูนะครับ
มันก็ไม่ นี่เลย
ตอนนี้ standby นะครับ
ธรรมชาติมันอยู่ที่เดียวเนาะมันก็
ทำการ standby เป็นที่เรียบร้อยครับอ่ะ นะครับ standby แล้ว
เรามาถึงนู่น
ถอดโซ่แล้วเฮ้ยเอาแล้วครับจับแล้วครับ standby แล้วครับ ทำอะไรทีนี้
ไป
เอาเดิน
บอกได้แล้ว
เอา
เอ้ยสลายจะเลยฮะเนี่ยวะ
นาทีระทึก
ประมูลเก็บขี้ครับผมประมูลเก็บขี้ครับ
เอารถไถมาเกลียดออกเลยถ้า
เอารถไถ
ก็ว่าไปว่าหัวพ่อเด้อจะเอารับประมูลไถมอด ไปเดินตลาด
อันนี้ต้อง พาเดินก่อนนะครับ พาเดิน
สบายแล้วไม่ได้นอนนี่แล้ว
ทดสอบว่าเขาเนี่ย เชื่อฟังเราหรือเปล่านะครับคำสั่ง สามารถสั่งได้หรือเปล่า เพราะปกติช้างเชือกนี้เป็นช้างที่นิสัยดีมากนะครับ ยกเว้นตอนตกมัน
ครับผมแล้วก็
ตะมอยา
โอเคคนรูปหล่อหอกใหญ่อยู่หอกยาวตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับนี่
ต้องมีคนเก่งคนไม่เก่งนะ
ครับ
จะเป็นประหลัดได้ทุกคน
หอกยาว
ไปแล้วครับ สั่งแล้วครับสั่งแล้ว สั่งให้นอนลงครับ ดูอันจกอยู่ เขาจกอยู่นะครับ นี่เอามือเขาเอามือล้วงๆเนี่ยหมายความว่าเขาไม่ยอมนะครับ
ยังไม่ยอม ก็ได้ไล่สุดวะก็ได้ไล่สุดที มึงล่าเลยล่ะ
ทีทีที
บอกว่าเด้อมึงล่าเลยล่ะลุง ก็ไล่สุดทีมึงล่าเลยล่ะ ฟังพ่อครับฟังพ่อฟังพ่อครับฟังพ่อ ตามคำสั่งตามคำขอครับผม <laughs> อยากจะได้ช่างงานนะครับวาเลนไทน์ไปช่างงานนะครับผมครับ น้องอะไรนะน้องลิซ่าก็ช่างเมียนะครับนี่ นะครับก็ตากแดดครับผมกำลังมีคนรูปหล่อเป็นควานช้างครับ
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง
ตากแดดดำหมดเลยครับ <laughs> ดูผมนี่ครับ
กดติดตามช่องพลายบัวบานยาแนวด้วยนะครับผม
ทำได้เป็นคนรูปหล่อทำ ไม่รู้ครับ นี่คนรูปหล่อครับผม
สวัสดีครับ อันนี้นี่อดีตเลี้ยงช้าง
โอ้ตากแดดบ่อยๆครับผมตัดหญ้าตัดอะไรด้วยครับผม
พลายเต๋า
ตอนนี้นึงครับ
<laughs> หันมาแล้วหันมาแล้ว
ไปตาหันเลย
<laughs> พูดถึงพลายเต่าไม่ได้หันมาเลย
ยอมแล้วเคล็ดเลยมันเคล็ดเลย